เศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้ให้เราปฏิเสธชีวิตคนเมืองแล้วหันไปทำการเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ห้ามรวยไม่ได้บอกให้เราพอใจกับการมีน้อยใช้น้อยไปตามยถากรรม เศรษฐกิจพอเพียงคือแนวคิดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ได้พระราชทานให้คนไทยนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันไม่ว่าเราจะทำหรือพูดอะไรให้ใช้ข้อมูลข่าวสารในการตัดสินใจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตคิดถึงผลกระทบรอบด้านมีเหตุมีผลพอประมาณมีภูมิคุ้มกันรองรับความเปลี่ยนแปลง,ปลงและความเสี่ยงนี่คือแนวคิดที่นำทางให้เราจนน้อยลง ค้นพบจุดพอดีและมีความสุขมากขึ้นในแบบที่เราเป็นสององค์กรจากถิ่เหนือแดนใต้ในวันนี้คือองค์กรที่เข้มแข็งได้ด้วยเศรษฐกิจพอเพียงพวกเขานำมาใช้ในชีวิตปรับแนวคิดด้วยการเรียนรู้และเข้าใจอย่างไรไปร่วมค้นหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมกระผมชยันจลเจริญโชคทวีขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติโดยสมาคมวิเลยป้องกันร,ราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถรัรมภ์ร่วมกับสานีตรทัตติเองเองรายการของเรามีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนการกับเครื่อนยุทธศาสตร์ของชาติโดยใช้แนวคิดและข้อเสนอของนักศึกษาวิเลยป้องกันร,ราชาาดดอาณาจักรรุ่นที่62เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศและเป็นการเผยแพร่ความรู้และสำคัญแก่ท่านผู้ชมนะครับ นะครับอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับจากตอนที่แล้วนะครับการร่วมฝ่าวิกฤตโควิด -19 ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นอย่างไรเมื่อสักู่ต่านรู้ชมก็ได้ชมวิดียานะครับหลักการของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่พวกเราชาวไทยนะครับได้รับมานะครับถือว่าเป็นคนที่โชคดีสุดในโลกนะครับซึ่งวันนี้เองนะครับการกําหนดแผนยุทธศาสตร์ชาติ20ปีก็ใช้หลักการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยเช่นกันนะครับนะครับ รายการของเราในวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณดุชาีศิลทวานนท์นะครับท่านเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระรามหลีที่จะมาพูดคุยกันต่อนะครับเรื่องร่วมฝ่าวิกฤตโควิด -19 ด้วยปรัชญาของสกิล่อเปียงนะครับกล่าวสวัสดีครับสวัสดีครับก็ขออนุญาตนะครับเรียกท่านเลขานะครับก็วันนี้ทางรายการของเรานะครับก็ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับที่ท่านเลขาซึ่งปรกิจก็เยอะนะครับซึ่งมาให้ความรู้นะครับ มาให้ผู้เราได้ตระหนักถึงปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับว่าวันนี้เนี่ยที่ผ่านมาเมื่อตอนที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดถึงว่าเราได้น้อมรับเอาหลักการของปัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาแก้วิกฤตยอย่างไรนะครับซึ่งที่ผ่านมาเป็นวิกฤตให,ใ,หใหญ่ที่เราเห็นก็นเรื่องของ economic crisis นะครับวิกฤตทางด้านการเงินหรือต้มยำกุ้งใน2540นะครับซึ่งเราก็ผ่านวิกฤตมาได้ซึ่งทําให้วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องระเบียบวินัยทางด้านการเงินของประเทศไทยเราเนี่ย ข้นแข็งนะครับซึ่งวิกฤตโควิด -19 นี้เนี่ยถามว่าวิกฤตทางด้านการเงินจะเรียนตรงๆก็คงไม่ได้กระทบอะไรเยอะนะครับว่าถึงขั้นจะต้องอเหมือนข่าวตอนบี2 5 4 0นะครับวันนี้เองนะครับก็อยากจะเท้าความไปนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็รับชมจากตอนที่แล้วนะครับท่านเลขาครับก็อยากเท้าความไปอีกนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยภายใต้หลักการนะครับของปััชญาของเฉลี่รพอเพียงที่ได้เคยกล่าวมาตอนที่แล้ววันนี้ ยังไงต่อกับขอญาตถ้าความนิดนึงเพื่อเท่าจุมก็ได้ต่อได้ครับขอบพระคุณนะแนวทางของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระราชทานไว้เนี่ยับโดยหลักใหญ่ก็จะมีอยู่3-4ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของความพอประมาณครับทําอะไรก็ต้องคิดให้พอดีพอดีนะครับ ไม่มากไปไม่น้อยไปครับคิดตามาสภาวะของตัวเองในปัจจุบันบในช่วงนั้นๆก็คืออัตภาพรับนะครับอัตภาพก็คือสภาวะของคนคนหนึงตัวตนในช่วงเวลานั้นๆครับเป็นไงอันเรื่องที่สองที่เป็นเ,เรื่องสำคัญก็คือการมีเหตุผลครับ เรื่องนี้ก็ต้องใช้เรื่องของสติปัญญาเรื่องการไตรตรองรจะทําอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังต้องมีดุลพินิจดูเหตุดูผลให้ดีนะครับทุกๆเรื่องเรื่องที่สามก็คือเรื่องการที่จะต้องควรจะมีเรื่องภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันนี่ก็คือเรื่องความรู้ความรอบครอบ,รบต่าง,างๆในหลายๆเรื่องนะครับต้องมีวิชาการเป็นพื้นฐานบ้าง แต่อาจจะเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ในเรื่องวิชาการพวกนี้บ้างจะได้มีแนวทางแนวคิดนะคทั้งหลายทั้งปวงนในสังคมไทย,ยก็ต้องอ,อยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตครับ,รบเมื่อ,อทำได้ไปในระดับหนึ่งก็เป็นเหมือนมีการเอื้อเฟือเฟ้อเผื่อแผ่มีน้ำใจนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งไม่ได้แต่เฉพาะในภาคการเกษตรครับ,รบนะครับโดยมากคนมักจะนึกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่เป็นเรื่องของภาคการเกษตรจริงๆไม่ใช่ยแต่จริงๆ<ล>มีได้ปฏิบัติหรือได้น้อมนําไปทํากันเนี่ยในหลายๆภาคส่วนเหมือนวิทยาตอนต้นๆก็จะมีหลายๆภาคส่วนทั้งภาคหน่วยงานราชการทั้งภาคเอกชนทั้งภาคธุรกิจอุตสาหกรรมพวกนี้มีนะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่อยากจะเรียนว่าในหลักแล้วเนี่ยเป็นเหมือนธรรมะอย่างหนึ่งทังศาสนาเหมือนกันนะครับที่ยึดเดี๋ยวแล้วปฏิบัติได้ด้วยครับรบางทีก็บางบาง,บางแห่งบางทีเขาก็เหมือนกับว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็เป็น,เป,นเป็นพุทธเศรษฐศาสตร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าในวิธีการที่เราน้อมนํามาเนี่ย เราเคยเจอแต่เรื่องทางปัญหาในภาวะเศรษฐกิจนะครับตั้งแต่2540ที่ว่าเป็นตัคงมาแต่ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรื่องโควิดโควิด19เนี่ยเป็นเรื่องของทั้งเศรษฐกิจทั้งปัญหาสาธารณสุข ปัญหาสังคมปัญหาแรงงานปัญหาพื้นฐานอะไรหลายส่วนพบแล้วหลายหลายว่าครับไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวทั่วโลกเลยครับทั่วโลกเพราะนั้นเราโชคดีในหลายๆส่วนนะครับที่เรามีเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานทางการภาคการเกษตรเป็นหลักเนี่ยเพราะนั้นตัวอย่างของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ทางภาคการเกษตรเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะครับตัวอย่างของในส่วนภาคการพัฒนาอื่นเนี่ยที่ได้น้อมนำทำกันมาก็ สามารถที่จะหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างได้ครับอันนี้ก็เป็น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 หลักก็วันนี้เองนะครับก็ทุกภาคส่วนเหมือนกันครับท่านเลขาครับก็นำหลักของปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงมาร่วมปฏิบัตินะครับแล้วก็วันนี้เองนะครับทุกภาคส่วนก็ร่วมปฏิบัติจนเรากําเนิดนะครับด้วยศาสตร์ของชาติ2ี่สิบปีครับก็ใช้หลักปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนํามาเป็น เป็นแกนหลักของของยุทธศาสตร์เลยนะครับจริงๆอยากก่อนจะเข้ามาต่อจากตอนที่แล้วนะครับว่าเราผา่าพิกิตเนี้ยโควิด19ด้วย <ๆ S 2> ปรัชญาของเศรษฐกิจประเพียงกันอย่างไรเนี่ยก็ <ๆ S 2> อยากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยเรามีพระมกริย์นะครับทุกพระองค์นะครับตั้งแต่อดีดีจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่งทุกองค์เนี่ยทรงพระปัญาสามารถนะครับและเน้นถึงเรื่องการสาธารณสุขจนทำให้วันนี้เราเองเนี่ย การจัดทุกของของประเทศไทยเองเนี่ยติดันดับท็อปเทนของโลกเลยนะครับแล้ววันนี้เองเนี่ยตามมาปฏิบัตินะครับที่จะควบคุมนะครับการแพร่ระบาดเนี่ยเราถือว่าอยู่ระดับท็อปเทนเอีกเหมือนกันที่สามารถควบคุมได้นะครับมาถึงตอนนี้นะครับว่าจากตอนที่แล้วเราได้เรียนกับท่านผู้ชมไปนะครับท่านเลขาว่าวิกฤตโควิด -19 นียพวกเราทุกคนเนี่ยจะนําปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้อย่างไรครับเรียนถามท่านเลขาต่อจากตอนที่แล้วนะครับครับ ผลกระทบที่มีในหลายๆภาคส่วนของสังคมเนี่ยแล้วกเ็เรื่องแนวทางในการปฏิบัติตามมาตรการหรือข้อชี้แนะของออทางการหรือการสาธารณสุขที่เราเควรจะปฏิบัติตามครับ,รบเพราะมันเป็นเรื่องของส่วนรวมนะครับ,รบเรื่องสำคัญก็คือคือการที่จะต้อง มีระยะห่าง social distancing หรือการที่จะต้องกลับไปสู่ภูมิลำเนาทางชนบททางต่างจังหวัดนะครับแรงงานที่หายไปทั้งแรงงานของเราเองหรือแรงงานต่างประเทศอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นผลกระทบเพราะนั้นการที่พวกที่จะต้อง กลับไปท้องถิ่นของตัวเองภูมิลำเนาเนี่ยอันหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์ในการน้อมนำของเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็เหลือภาคการเกษตรนะครับ,รบไม่ว่าจะมีที่ทางมากน้อยแค่ไหนนะครับการพึ่งพาตนเองการากลดค่าใช้จ่ายก็รดค่าใช้จ่ยอะไรก็จะนจากทุปปกภาคส่วนโดยกระทบ,บก็ค่อนข้างจะนิ่งไปล,ละก็เลยแต่ภาคการเกษตรที่ท่านเลขาจะได้เรียนนะครับภาคการเกษตรเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง ที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็สามารถที่จะเ,เ,รเริ่มไปหรือ,อนำแนวไปแนวทางไปปฏิบัติได้นะครับที่ก็ไม่มยังเป็นจะต้องมีที่มากที่น้อยอะไรเท่าไหร่แต่ว่า,าการเพราะปลูก,ลกในสิ่งที่รับประทานได้ในครัวเรือนอลดภาระค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอันนี้ก็เป็น แนวทางหนึ่งคือเป็นการพึ่งพาตัวเองนะครับอันที่สองของการที่จะกลับไปในท้องถิน่นหรือแม้กระทั่งสังคมในเมืองเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เรา,เามา,าตระหนักในช่วงวิกฤตตรงนี้ก็คือสถาบันครอบครัวรสถาบันครอบครัวเนี่ยในภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยเมื่อคนได้กลับไป ในภูมิลำเนาหรือกลับไปอยู่กับครอบครัวเนี่ยสถาบันครอบครัวถือว่าเป็นจุดเริ่มในสร้างความแข็งแกร่งของชีวิตให้กับให้กับสังคมให้กับชุมชนให้กับประเทศชาตินี่คือมาตรการของรัฐด้วยนะครับในแอโวเพราะว่าการที่อยู่ในที่เราที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็มีโอกาสได้ปรึกษาหารือกันได้การได้มีการเรียกว่า มีความใกล้ชิดในการแลกเปลี่ยนหลายๆอย่างนะครับที่ที่จะช่วยกันแก้ปัญหาเพราะนั้นสังคมครัวเรือนสังคมแบบวัฒนธรรมไทยเนี่ยกันี่ก็เป็นข้อดีคันหนึ่งนะครับการแก้ไขปัญหา,าที่จะนำแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงไปเนี่ยกเ็เรื่องภาคการเกษตรเนี้แน่นอนแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยในโอกาสเช่นนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราเคยพูดกันว่าเมืองไทยเราจะเป็นเหมือนอแหล่งอาหารสำหรับผลิตส่งให้ในโลกในใน,ในต่างประเทศเนี่ยซึ่งบางประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่สามารถจะผลิตได้เองเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสอันหนึ่งถ้าเมืองไทยเราสามารถที่จะทำในแนวเศรษฐกิจพอเพียงมีการเอื้อเฟื้อแล้วก็ถ้าทำในครัวเรือนได้ ถ้ามีเหลือก็แบ่งปันครับซึ่งผมคิดว่าในปัจจุบันเนี้ยบางทีเราก็ทาตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ตลอดเวลาจะเห็นว่าหลายๆภาคส่วนเนี้ยออกมาช่วยเหลือเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นการผูออ้ลเป็นการทําอาหารเพื่อให้คนที่ด้อยโอกาสกว่านี่อะไรของคนไทยที่ยิ่งใหญ่ครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในเศรษฐกิจพอเพียงเพราะนั้นในสังคมไทยเนี่ยในเนื้อแท้เนี่ยปฏิบัติได้ ไม่ยาก,ยากแล้วก็ทํากันอยู่แล้วทําโดยบางทีก็ไม่ทราบด้วยซ้ำว่าอันนี้ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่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 ดีนะครับแล้วก็เราก็ไม่ทราบว่าสถานการณ์อันเนี้ยจะต่อไปยืดเยื้ออีกนานรหรือไม่ก็หวังว่าคงไม่นานแต่ว่าในสภาวะที่จะกลับมาเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยอยู่เนี่ยเราก็ต้องอยู่ในความระมัดระวังแล้ว เพราะนั้นถ้าเราปรับตัวสร้างพื้นฐานได้ก่อนนำแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาไปปฏิบัติ <c oughs> อาจจะไม่ได้ <c oughs> ทุกข้อแต่อย่างน้อยเป็นเครื่องเตือน <c oughs> ในการดำเนินชีวิตเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ <c oughs> ในการที่จะ,ะรับกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงข้างหน้าครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นเป็นจุดที่เราน่าจะมา ร่วมกันทําความเข้าใจแล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องพวกนี้ก็คือทุกคนควรจะตระหนักนะครับเพราะเราต้องกลับเรียนท่านเลยกันนะครับว่าวันนี้เองจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของปัจชญยของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยวันนี้เองเนี่ยอย่างที่ได้กล่าวตอนที่แล้วไบนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้หลายๆทุกภาคส่วนนะครับหรือว่าในสังคมออนไลน์นะครับก็หลายกลุ่มได้มีการโพสต์หรือพูดถึงเรื่องนี้นะครับคือ จริงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีซึ่งอยากให้คนไทยเนี่ยได้ตระหนักว่าวันนี้เรามีปัจจัยตรงนี้อยู่นะนะครับยาศสพติดเพียงซึ่งเราได้นํามาใช้ในการผ่าวิกฤตที่ผ่าน,านมาตั้งเยอะตั้งแยะ,ยะแล้วประสบความสําเร็จด้วยแล้วมาถึงวันนี้เราก็สร้างความแข็งแกร่งให้กับเรานะครับเราถึงเดินหน้าไปด้วยจุดนี้แหละนะครับนะตอนนี้อยากจะถามท <c oughs> ่านเลขาต่อนะครับว่าว่าโอเคเมื่อสักครู่ท่านเลขาได้บอกว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยคือจากวิกฤตเนี่ยมันกระทบไปกับเศรษฐกิจแทบทุกภาคส่วน ดยเฉพาะของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ <_ d ata> เพราะว่ามันเป็นรายได้หลักของประเทศแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยเมื่อสักครู่ท่านเลขาบอกว่าไม่ได้แค่กระทบเลย <_ d ata> คือเรื่องของการเกษตรซึ่งเราเองเนี่ยถามว่าอุตสาหกรรมาการเกษตรของเราเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าประเทศอื่นเลยนะครับซึ่งสามารถนําปัจจัยของสี่ประเพณีน,นำมาใช้ได้นะครับซึ่งสามารถเอามาหมเยียวยาหรือมาฝ่าวิกฤจตรงนี้ได้แต่ที่อยากจะเรียนถามท่านเลขาว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับ การฟื้นฟูเศรษฐกิจหรือการฟื้นฟูสังคมหรือการฟื้นฟูจิตใจเนี่ยหลังจากวิกฤตนี้แล้วนะครับหลังจากวิกฤตนี้ผ่านไปแล้วนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยเราจะนําปััจญาของสตรีพอเพียงเนี่ยเข้ามาช่วยยังไงนะครับหลังจากวิกฤตนี้แหละค,คือในวิกฤตนี้ทุกท่านก็คงทราบแล้วก็ทั้งจิตใจเอยทั้งอะไรต่างๆหน้าหน้าเนี่ยก็คงแย่พอสมควรในระดับหนึ่งนะครับคือผมคิดว่าบทเรียนจากการที่จะ มาป้องกันหรือควบคุมไม่ให้สถานการณ์มีความแย่หรือเลวร้ายไปกว่านี้เนี่ยโดยใช้เรื่องของวิกฤตโควิด -19 เนี่ยมาเป็นบทเรียนเนี่ยแล้วโดยการนำแนวทางของประชาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของภาคส่วนของ สถาบันครอบครัวครับอันนี้คือที่ได้กล่าวมาตอนนะครับอันที่สองคือการดําเนินการโดยยึดเรื่องของการพึ่งตนเองครับให้ได้แล้วก็ให้ยั่งยืนอันนี้คือเรื่องสําคัญที่น่าจะนั้นแล้วก็อยู่บนความที่จะต้องทํำยังไงให้รอบครอบแล้วก็ทํำยังไงให้ด้วยความ ระมาัดระวังรอบข้อแล้วก็มีความรู้ซึ่งอันเนี้ยในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมีส่วนที่สามารถที่จะมาเป็นตัวช่วยแล้วก็รเราก็สามารถจะประติตประตออ่อองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ได้็นแนวทางในการขับเคลื่อนนะครับ,รบอันนี้คืออันหนึ่งเพราะว่าบนแนวทางของเศรษฐ,ฐกิจพอเพียงเนี่ยอันหนึ่งก็คือเป็น โดยพื้นฐานและผมคิดว่าเป็นเป็นพื้นฐานของวัฒนธรรมสังคมไทยนะครับที่ท่านได้พระราชทานไว้เพราะท่านทรงเล็งเห็นวนะ่าสังคมไทยวัฒนธรรมไทยพื้นฐานของด้านการเกษตร,รเป็นหลักนะต่อไปข้างหน้าเนี่ยเ,เราควรจะพึ่งพาตัวเองอะไร,รได้อันนี้ก็อันหนึ่งซึ่งหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจเ,เรื่องโควิด -19 ไปแล้วเนี่ย อันนึงที่เราพูดเรื่องภาคการเกษตรมีบางท่านอาจจะบอกว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาคการเกษตรก็อาจจะยังมีเช่นเรื่องน้ำครับถ้าไม่มีวิกฤตโควิดเนี่ยก็คงพูดเรื่องปัญหาเรื่องภายแรงในในมิติที่เป็นเป็นระดับปัญหาเหมือนกันแต่ว่ากลับเรียนว่าในโครงการในเรื่องมาจากพระมรีเนี่ยรอยละ6 60 ของโครงการทั้งหมดเกี่ยวข้องกับแหล่งน้ําทั้งสิ้นนะครับซึ่งเป็นแหล่งน้ําที่มีพระรามหลีกโดยตรงหรือเป็นแหล่งน้ําที่เกี่ยวข้องกับการที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนแล้วการมงคงทูลขอความช่วยเหลือนะครับ,รบอันนี้เราก็ดําเนินการอยู่แล้วรัฐบาลปัจจุบันนี้ก็อยู่ระหว่างการดําเนินการในการหามาตรการระยะสั้นระยะปานกลางระยะยาวมาแหล่งน้ําขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก ในพื้นที่ชนประทานหรือนอกพื้นที่ชนประทานอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการในการทำ oh. เพราะฉะนั้น <Okay. S 2> แต่ยังไงก็ตามในช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับแล้วก็ที่พี่น้องประชาชนกลับบ้านก็น่าจะมีโอกาสในการเตรียมตัว <Okay. S 2> เพื่อที่จะรับถ้าเกิดมีฝนตกลงมาแ <Okay. S 2> หล่งน้ำได้รับการพัฒนาปรับปรุงมีน้ำอันนี้ก็จะเป็นตัว เพราะมีเวลาในช่วงนี้ในการมาถึงมาถึงท่านเลขาะะในการเตรียมตัวครับมาถึงว่าท่านเลขาะอะไร <c oughs> ท่านผู้ชมว่าวันนี้เองเนี่ยในภายใต้วิกฤต้ก็กตามเนี่ยซึ่งทุกภาคส่วนมันก็ั้งภาครัฐหรือเอกชนก็ตามเนี่ยลงมาช่วยกันครับ,รบแต่ภาครัฐเองเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้ละเลยหรือละทิ้งดเนินการอยู่ส่วนอื่นด้วยคบเมื่อสกครู่ก็พูดถึงว่าการเป็นการจัดการน้ำนะครับซึ่งภาครัฐก็ดําเนินการอยู่อยู่แล้วนะครับซึ่งจะร่วมกไนหลายกระทรวงเหมือนกันทรื่องรเกษตรนะครับหรือว่าหลายภาคส่วนกัเรื่องน้ํานี่ก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องน้ําการเกษตรสักอย่างเดียวนะครับใช้ด้วยอะไรด้วยเรื่องอุตสาหกรรมด้วยนะครับนวตามนโยบายรัฐบาลหรือแนวทางรัฐบาลก็กําลังทําอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ย ผมคิดว่าในช่วงเวลาที่กําลังทําปรับปรุงก่อสร้างหรือทําระบบอะไรให้ดีมากขึ้นแล้วฝนยังไม่มาเนี่ยพี่น้องประชาชนที่อยู่ในภาคการเกษตรหรือจะ,จะน้อมนําแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นห่วงเวลาที่กลับมาทบทวนกันกรองอของตัวเองของชุมชนของแนวทางในการที่จะทำนะครับทำเ,เล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรก็ไม่เป็นไรทำเ,เรื่อง ทำปลูกอะไรเพื่อรับประทานในครัวเรือนถ้าเหลือก็แบ่งปันนะครับแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่มีน้ํามีท่ามาก็เป็นเรื่องการเกษตรเป็นเรื่องออภาคการผลิตภาคการอะไรไปก็อันนี้เลยเป็นส่วนหน<ด>่าว่าวันนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ท่านเองเนี่ยก็ได้เล็งเห็นอยู่แล้วนะครับ,รบเรื่องโครงการการจัดก,การน้ำเนี่ยพระองค์ท่านก็มีพระราชบรตรมาตลอดนะครับ,รบว่า ให้มีการจัดก,การยังไงนะครับ,รบเราถึง <c oughs> ทางภาคการเกษตรเราถึงวันนี้เองเนี่ยถามว่าภาคการเกษตรเนี่ยเราไปดื่อความอยู่รอดแล้วก็ราบรื่นไหมก็เป็นราบรื่นอยู่แล้วจากโครงการพระราชดำริหลายๆโครงการนะครับซึ่งมีการพยาหากระจัดก,กันน้าอย่างดีนะครับซึ่งตอนท้ายนี้นะครับก็อยากจะกราบเรียนท่านเลยข่าวว่า,อ,าอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับว่าทุกคนเนี่ยควรจะตระหนัก หลักการของปัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรหรืออะไรยังไงครับ,รบ,รบขอบคุณนะผมก็ถือโอกาสอน,นี้กเ็เรียนว่าแนวทางของปัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกคที่คิดว่าเหมาะสมกับ,รบ,กบประเทศเรารขังคมบ้านเราสถานการณ์ปัจจุบันและสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ไปเป่า รุงใช้ได้ในตั้งแต่ครัวเรือนตั้งแต่ชุมชนจนถึงไปในระดับประเทศนะครับในยามที่ประเทศมีวิกฤตมีปัญหานะครับซึ่งไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเจอนะครับในอดีตเราก็เคยเจอเราก็ฝันฝ่ามาได้บางอย่างก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับก็หวังว่า,เ,าเรื่องวิกฤตต่างๆเนี่ยจะ หมดหรือจบ,รบหรือปัญหา,าทุเราเบาวางลงนะครับ,รบในระยะเวลาอัในใกล้แต่ว่าในการเตรียมตัวสำหรับก้าวต่อไปข้างหน้าเนี่ยการใช้ปัญชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเพราะเป็นเอนเกาะป้องกันครับในในสภาวะต่างๆเนี่ยถ้าเราได้น้อมนำแล้วก็นำไปปฏิบัติให้มากขึ้นในหลายๆภา,าคส่วนเนี่ย ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็เรียกว่าเราก็สามารถที่จะใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการยิบได้เมื่อภัยมาครับถ้าผู้ชมเป็นไงครับวันนี้เนี่ยเราเป็นคนไทยที่เราว่าเราโชคดีนะครับซึ่งเรามีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่มาร่วมปฏิบัติและเป็นการยึดเหนี่ยวทางหน้าจิตใจนะครับวันนี้ทางรายการคิดเพื่อชาตินะครับต้องขอขอบคุณ คุณดุชาสินละวานนท์นะครับซึ่งท่านมาให้เกียรตินะครับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปัจจัยของสกิพอเพียงนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถติดตามรายการดีๆอย่างนี้นะครับและมีสาระได้เป็นประจำนะครับที่สถานีตัวท,ทัทตีนินนะครับวันนี้กับผมชยันเจริญโชคทวีและก็คุณดุชาสศนีธวานนท์นะครับก็ขอ,อกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ